พวกเราเอาใจทำกันไม่ได้มีเงินทุนอะไรเยอะมากมายจะมีกระแสตอบรับแบบดีขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขินๆ
แล้วอีกคนล่ะคะอีกคนคิดว่าไง
คิดคิด
ค่ะก็คือตอนแรกคิดว่าจะมีแฟนคลับแค่ชาวไทยอะค่ะแล้วตอนนี้ก็ลามไปถึงเอเชีย ส่วนใหญ่จะเป็น
ใช้คำว่าลุกลาม
ใช่ ใช่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวจีนค่ะ
มี
ก็
จีนที่ไหนจีนที่จีนฮ่องกงหรือจีน
อินโดนีเซียด้วยค่ะ
ฮ่องกงก็มีค่ะมีหมดเลย
มีเพื่อนพี่จากอินโดนีเซียเขาก็อีเมลมา
ประเทศเพื่อนบ้านก็มี สิงคโปร์ก็มีมาเลก็มีค่ะ
แล้วตกลงจะไปอเมริกาไหมคะ
ก็ ฮะ
หรือไปเกาหลีก่อน
ต้องถามผู้กำกับค่ะ
อุ้ย ที่บ้านเรียกโยนนะคะ <laughs> อยากไปทุกประเทศเลยค่ะจริงๆแล้วอยากไปเนาะจริงๆอยากไปบอกว่าหนังไทยเราก็ไปได้นะเราอยากไปอะค่ะ แต่ก็ถ้าเขาเชิญมาเราก็อยากไป
แล้วตอนนี้นักแสดงสองท่านมีคิวหนังรออยู่ยังคะ
ก็ของออมมีหนังอีก2เรื่องค่ะเรื่องบางกอกกังฟูของพี่ต้อมยุทธเลิศแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องบ้องแบ๊วค่ะ
แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องแรก
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่2ค่ะเรื่องแรกเรื่อง Fire in Love แต่ตอนนั้นมันจะเป็น part เล็กๆ part สั้นๆก็เล่นเล่นเล่นนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สอบถามผู้กำกับนิดนึงค่ะคิดยังไงมาทำหนังแนวนี้คะไม่กลัวไม่ทำเงินเหรอคะ
จริงๆเขา กลัวกันตลอดค่ะจริงๆเขากลัวกันตลอดแล้วก็งั้นเดี๋ยวก่อนที่เราจะ
คิวต่อ
รันเยอะอยู่นะต้องขออนุญาตให้น้องไปนิดนึงนะคะเพราะว่าทางพารากอนรออยู่
ใช่ คือตอนนี้
จริงๆอันนี้นายคือเซอร์ไพรส์ค่ะอยากให้เซอร์ไพรส์อยากให้มาสวัสดีทุกคนแค่นั้นเองค่ะ
เซอร์ไพรส์มากค่ะขอบคุณมากค่ะ
นะคะ ส่วนนายได้ทั้งวันเลยค่ะถึง2 ทุ่มก็ได้มา
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ไปดิตาม ไปแล้วจะ
เดี๋ยวของนายจะมีน้องมาอีก2 คนค่ะจะเป็นผู้ช่วยผู้กำกับกับ continue ค่ะของหนังเรื่องนี้